อากาศกำลังจะเปลี่ยน เปลี่ยนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เช้าหนาวบ่ายร้อน ช่วงฤดูกำลังสับเปลี่ยน เพราะนั้นอากาศก็ค่อนข้างปวน แปรปรวนซะหน่อยนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมอนี่ว่าไงเนี่ย จับบวชเนนเลยวะมันเก่งทำไม มานี่ก่อนเร็ว มานี่เร็วมากราบหลวงปู่ตรงนี้เร็ว มันเก่งแท้วะ นี่นี่นั่งลงกราบ กราบพุทโธ พุทโธ ธัมโม สังโฆ เออเดี๋ยวเอามาบวชเนนน้อยเลยเว้ยเอาห่อไปเลยห่อไปให้หมดนี่นี่ ทำไงให้หมด เออไปอันนี้ก็เลยทิ้งเลยเนี่ย เออไม่ไม่ทิ้งเว้ย เอาเอาเอาเก็บไปให้หมดเอ้ย เนี่ย เด็ก เด็กมันเข้ามาในวัดตั้งแต่เด็กๆเข้ามาใกล้พระ เพราะฉะนั้น แม้เนี่ยใหม่ๆแบบนี้ยังยังเด็กยังไม่สนใจ ยังไม่รู้เดียงสาในเรื่องธรรมะในเรื่องข้อปฏิบัติ แต่พอต่อไปมันโตเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมา มันมีความสนใจใส่ใจในด้านธรรมะในด้านการปฏิบัติธรรม มันก็กล้าเข้ามาในวัดมันไม่เก้อเขิน ไม่เก้อเขินในการเข้ามาหาครูบาอาจารย์หาพระ แต่ถ้ามันไม่มีพื้นฐานตั้งแต่เด็กอ่ะ พอโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ย้ายมันเข้ามาเนี่ย มันเก้อเขินแล้วไม่รู้จะเข้าไปทำอย่างอะไรไม่รู้จะเข้าไปทำยังไงไม่รู้จะพูดกับท่านยังไง มันมีแต่ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียว ผลที่สุดก็เก้อเขินเก้อเขินในการเข้ามาในวัดในว่าในว่า ก็เลยห่างออกไปห่างออกไป แต่ถ้าได้ฝึกได้เข้ามาตั้งแต่เด็กพ่อแม่พามาตั้งแต่เด็กลัทธิอื่นศาสนาอื่นเขาปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก แต่พวกเราเหรอโอ้ยเด็กอะไรอย่าเอาเข้าไปอย่าไปยุ่งเดี๋ยวมันจะรบกวนท่านเดี๋ยวมันไปเอะอะเดี๋ยวมันซนเดี๋ยวอะไรเดี๋ยวหลวงปู่หลวงตาดุเอาหลวงปู่หลวงตาตีเอาอะไรต่ออะไรมันเลยฝังหัวให้มันเกลียดหลวงปู่หลวงตาตั้งแต่เด็กนะเอะอะเดี๋ยวหลวงปู่ด่าเอาหลวงปู่ดุเอาอะไรต่ออะไร ผลที่สุดเด็กมันก็เลยฝังหัว มันมีอะไรเด็กมันก็นิสัยเด็กแบบเด็กมันจะมีมารยาสาไถอะไรมันไม่มี เพราะฉะนั้น เอาเข้ามาเนี่ยให้ได้ใกล้ชิด ได้ชิดครูบาอาจารย์ได้ใกล้ชิดวัดวาได้ใกล้ชิดศรัทธาญาติโยมมันก็ค่อยๆซึมซับไปเองซึมซับไปเอง โดยที่ไม่ต้องไปสอนมันยากหรอก มันก็ซึมซับไปรู้หน้ารู้หลังรู้รู้จักควรไม่ควรไปเรื่อยๆต่อไปนั่นนะเห็นไหม นี่แหละการฝึกการเอามาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเออไม่ต้องไปจี้มันห้ามทำอย่างนั้นไม่ห้ามทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้แต่ แต่การที่มันมาสัมผัสอย่างใกล้ชิดนี่แหละมันจะซึมซับเข้าไปเองมันก็รู้จักว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควร ต่อไปมันก็รู้จักรู้เดียงสาขึ้นมา มันก็ประพฤติปฏิบัติหรือทำตนเองให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคนแต่สมัยก่อนแต่สมัยแต่เก่าก่อนเนี่ยพ่อแม่มีแต่พามาวัด วันเสาร์อาทิตย์หรือวันพระก็พาไปวัด ไอ้เด็กแม้น แม้นพ่อแม่ไปใส่บาตรพ่อแม่ไปฟังเทศน์ฟังธรรม ไอ้เด็กมันไม่รู้เดียงสาก็ไปไปเล่นไปอะไรต่ออะไรกับลักษณะของเด็กอ่ะ แต่เพราะไอ้ความซึมซับความใกล้ชิดเนี่ยมันทำให้มันมันมันคุ้นเคยมันไม่เก้อเขิน เพราะฉะนั้นพอโตไปมันก็เลยเป็นคนวัดคนวาเป็นคนมีข้ออรรถข้อธรรมแต่สังคมเราตราบใดก็ตามเถอะถ้าหากมียังมีธรรมะยึดเหนี่ยวอยู่ภายในจิตในใจครอบครัวใดที่มีธรรมะ เป็นเครื่องเป็นเครื่องกุยทางในการดำเนินชีวิตแล้ว สังคมนั้นครอบครัวนั้นล้วนแต่มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข แต่ทุกวันนี้เนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นเนี่ยมีแต่พาไปนู่นพาไปห้างพาไปเล่นเกมพาไปอะไรต่ออะไรไปเริงรมย์ไปอะไรต่ออะไร มีแต่เรื่องให้ให้สนุกสนานเพลิดเพลินไปในเรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอะไรต่ออะไรต่างๆผลที่สุดเลยห่างศาสนาไปห่างวัดห่างวาห่างศาสนาไป พอเป็นอย่างนั้นแล้วจิตใจไม่มีหลักหลักยึด มันก็ไปยึดเอาด้านวัตถุมาเป็นเกณฑ์ในชีวิตคิดว่าชีวิตของตนเองถ้าหากมีวัตถุเยอะมีสิ่งโน้นสิ่งนี้มากมีสิ่งมีได้ได้สิ่งนั้นได้สิ่งนี้มาแล้วจะมีความสุข ผลที่สุดเลยมีแต่อะไรต่ออะไรพลุงพลังหมดมันมีแต่ภาระ ชีวิตก็มีแต่ภาระชีวิตมีแต่ความพลุงพลังชีวิตมีแต่ความยุ่งเหยิงวุ่นวายขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ทั้งทั้งด้านวัตถุก็มีเยอะมาก <coughs> มากจนเกินความจำเป็นทุกวันนี้นะด้านวัตถุนี่มีเยอะมาก แต่เรามาแต่มาย้อนมาดูตัวเราเองว่าเรามีความสุขมากน้อยขนาดไหน ถ้าย้อนกลับมาหาดูตัวเราเองเนี่ยมัน มันมันไม่เห็นความสุขเลยนะมันเห็นแต่ภาระ เห็นแต่ภาระเห็นแต่ความพลุงพลังเห็นแต่ ความยุ่งเหยิงวุ่นวายมากขึ้นมากขึ้นส่วนธาตุขันธ์ร่างกายของแต่ละคนแต่ละคนก็แก่เฒ่าไปแก่เฒ่าไป ผลที่สุดไอ้ความแก่เฒ่า มันก็นำเอาโรคภัยไข้เจ็บนำเอาความอึดอัดเอาความยุ่งยากเข้ามาสู่ชีวิตมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นและสักวันหนึ่ง เราก็จะจากโลกนี้ไป ผลที่สุดชีวิตของเรามีแต่วิ่งไล่ความสุขทั้งๆที่ปรารถนาความสุขแต่วิ่งไล่ความสุขไม่เคยทันความสุขสักทีหนึ่ง ก็เพราะพวกเราไม่เคยย้อนเข้ามาดูตัวเราเองว่ามีความภายนอกเรามีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนภายในจิตในใจของเรามีหลักยึดมั่งแล้วหรือยัง ภายนอกด้านวัตถุเป็น เป็นที่พึ่งพาอาศัยปากท้องธาตุขันธ์ร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นมันมีพอเป็นพอไป พอตามความจำเป็นมันก็ไม่พอจะเป็นภาระมากแต่ทุกวันนี้มันมันมันเป็นหลงไปหลงมัวเมาแต่ด้านวัตถุมันก็เลยกอบโกยเอาแต่ด้านวัตถุ จริงๆแล้วแต่ละท่านแต่ละคนมองไปแล้วแต่ละบ้านแต่ละคนแต่ละครอบครัวนี่ ไอ้ที่มีด้านวัตถุนี่มีมีมาสักร้อยชิ้นนี่ใช้ไปถึงสักห้าชิ้นสิบชิ้นหรือเปล่า มีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ อาศัยเขาไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์แต่นอกนั้นเลยกลายมาเป็นภาระกลายมาเป็นความพลุงพลังคนเราถ้าถ้ามองดูความจำเป็นของเรามากน้อยขนาดไหนเท่าที่ความจำเป็นคนเราก็ภาระไม่มากขนาดทุกวันนี้หรอก นี่แหละเพราะฉะนั้นพวกเราจะปรารถนาความสุขที่แท้จริงเนี่ย น้อมเข้ามาหาตนเองหาจิตหาใจใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกสรรพสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจเรา ถ้าใจมีธรรมะแล้วเนี่ย ชีวิตนั้นมีความสุขอย่างแท้จริงแต่ธรรมะก็ต้องเกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติด้วยตัวเราเองหยิบยื่นไม่สามารถหยิบยื่นให้แก่กันได้ไม่เหมือนเงินทองวัตถุสิ่งของหยิบยื่นให้แก่กันได้แต่ธรรมะต้องเกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเราเองนับตั้งแต่ภายนอก ก็คือเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมด้วยด้วยทานด้วยศีล ภายในจิตในใจเราเตรียมลงไปด้วย ภาวนา ทานศีลภาวนาถ้ามีหลักยึดหลักปฏิบัติทั้งสามประการนี้แล้วชีวิตของพวกเราทุกท่านทุกคนล้วนแต่จะประสบความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ อารับพรรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตันหังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา เตโย วิวัชชันตุสัมภโร วินัยสตุมันเตมภวัตวันตารายโย สุขี ขายโยโก ภาวะอภิวันธนาเส ริสานิจัง ทานปัจจายโน ใจ ตาร ธรรม วายทันติ โยวานโน โสขัง ภารังรัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยเตยาสาน โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาสิทิทนังราพังโสติภาคยังโสขังปรัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยสวาน สาตวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปะธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปะสังฆานุภาเวนะสทาโสติ ภาวันตุเต อาจัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงนะ อาทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน